นะคะตามมาด้วยเติมเต็มฝันกับพอสรันนะคะแล้วก็มีหญิงสาวมาด้วยซึ่งก็คือในชื่อตอนว่าเวทีนี้มีนางเอกกับแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองนะคะคือเรียกได้ว่ากระแสตอบรับแบบล้นหลาม
ครับ ต้องฮะ
และครั้งนี้เป็นการเรียกร้องเข้ามาล้นหลามเช่นกันนะคะกับพระเอกหนุ่มล่ำโอ้โหกล้ามแน่นอันดับหนึ่งเดี๋ยวจะไปวัดใหม่เลยว่าตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ไหมแต่ว่าตักกล้ามเขาแน่นจริงๆนะคะ
กล้ามแน่น ใช่แล้วครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับดูจากป้ายไฟด้านหลังที่พรึบพรับขนาดนี้
ไหนเอ่ ย
นี่
เท่อะ
พระเอกของเราคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศนะครับ
นี่ คุณคะ
วันนี้เขาจะมากับคอนเสิร์ตพิเศษของเขานะครับในเจ็ดสีคอนเสิร์ตเวียร์ for Fan ครับ
โอ้โหนี่จริงๆแต่สีคอนเสิร์ตเราไม่เคยมีป้ายอย่างนี้เลยนะ
โอ้โหขึ้นด้านหลังด้วยประกาศหาคนหาย
โอ้ เอาเขาเจอที่นี่แหละค่ะคุณคะ
เจอที่นี่แน่นอนครับ
นะคะพูดถึงคุณเวียนะคะเขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่ฝีมือแล้วก็ความสามารถเนี่ยล้นหลาม
ใช่ครับ
หลากหลายด้านแจ้งเกิดนะคะดังเป็นพลุแตกเลยตั้งแต่เรื่องพลิกดินสู่ดาวเรื่องแรกนะคะจนได้รับรางวัลจากหลายสถาบันในสาขานักแสดงดาวรุ่งชายค่ะ
ใช่ครับและหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้สวมบทบาทในหลายบทบาทหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่าบู๊แอคชั่นหรือว่าโรแมนติกคอมเมดี้ซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับจนเป็นพระเอกขวัญใจแฟนๆเลยครับ
ค่ะ อย่างที่เห็นกันเลยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปย้อนดูผลงานของคุณเวียตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมากันเลยค่ะ